เก่า เขาจะได้ความเสือเรื่องพิธีกรรมเหยา เสือว่า ที่เนี่ยความปกปักรักษาคุ้มครอง เจ้าของแล้วก็ครอบครัวแล้วก็พี่น้องป้องปายนะคะให้แม้ว่าเฮาเอ็ดพิจารีตประเพณีกะ พีกะเอ็ดเฮาเป็นไปแบบนั้นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพวกผีบ้าน ผีเฮิร์น ผีป้าผีหน้าผีไร ตั้งเธอล่มไปฮอดผีปอบ เฮาละว่าไอ้เนเลอบ้านนี้นะมันยังเราจักว่าเป็นเพ้อยังเป็นแบบนี้ ก็เลย หาพิธีกรรมขึ้นมาก็คือว่าพิธีกรรมเหยานะ เพ้อเหยาเพื่อหาสาเหตุ ว่าผีไปเลยเอสอย่าได้เจ็บได้ป่วยอย่าได้เป็นแบบนี้อาจจะเป็นซักงอกงอกแงกเอาอะไรเนเลอมันยังละดีถ้าเราขอขมาเนเลอนะคะยังละยังละดี แต่ว่าทำบรรยากาศในการเหยาขึ้นในพิธีนะนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่มาเหยามื้อนี้นะคะ มีแม้นเหยาแซงท้ายไปเหลือ เป็นการเหยาเล้งเหยาเล้งผีนะคะ เลี้ยงผีนี่ จะมีการเลี้ยงอยู่สุปีเป็นผู้ไทยได้เห็นไหมได้ลูกได้ลูกเมืองลูกเมืองกับผู้สืบต่อสืบต่อว่า จะไปเป็นลูกเมืองอีก การในการเลี้ยงสุปีสามปีเลี้ยงต่อเดียวแล้วก็พักไว้ เห็นไหมเฮามีได้เลี้ยงเฮาก็พายเล่าเอานะคะ อันหน้าที่รักของพิธีเหยาอันนี้ก็คือว่าเป็นที่พึ่งทางเจอเฮามีแม้นว่าเฮากะ มีเซอร์กับมีเฮอลบลู่นะคะเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ และจากนี้ต่อไปค่ะเชิญชมพิธีกรรมเหยาของอำเภอหนองสูงได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ เหยามาค่ะ
ต่างแผ่นดินก็ได้เป็นแผ่นยา ต่างแผ่นทางก็ได้หืนสู่แทนปีผู้เป็น ปีไทยผู้เป็นเจ้า สาธุการสมภารเชิงข้าเว้าไทยเท่าเฮอมัน ไทยเฮาเอินเจอมาคงคา พันเพิงล้านน้อยอเลพันเทล้านน้อยอไว พันดอกไม้
ตอนนี้ก็กำลังเชิญนะคะกำลังเชิญลงกำลังเชิญเทวดาลงมานะคะ
ล้านน้อยเชิงข้าว ไทยเฮา ผู้หนึ่งนั้นอยู่เมืองกรุงอันลิเก ผู้หนึ่งนั้นอยู่เมืองเพอัน อ้อยนาน้อยอ้อย มืออ้อดอมือบังสี่เมืองนี้เฮอได้แฟนแปดเมืองนี้เฮอได้ทา จับโอเจอข้าน้อยมาพาเว้าจับเก้าข้าน้อยพาจา เสียงนางลอยกะเฮอบอนกะได้งา นางสีดาเฮอบอนกะได้แก้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะลงเลยลงเลย
สาวสุคน ไทยเฮา
เอาลงแม่ลงแม่ลงแม่ ลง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  อ่ะเดี๋ยวนี้กำลังลงนะคะกำลังลง
เธอข้าน้อยเธอพาเว้า เจ้าเธอข้าน้อยมาพาจาเด้อไทยเฮา
เอาลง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  อ่ะเดี๋ยวนี้ลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะ
ไทยเฮาเธออยู่ดี
แม่แม่
แดงไทยเฮาเออได้มือเป็นไม้แก่นเป่ามือเข้าเป็นไม้แก่นแดง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอาลงไป โอ้ ว้ายกำลังรอแม่ เอาตีคอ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 ลงมา
เอาละหุ่นกายกเธอที่ก่อ เอาละหุ่นกาทอกเธอที่เปล่า กองหน้าหกกาที่เปล่าเออคนกา
เอาตีลงไปก่อน
กองหน้าห้ากาที่เปล่าได้คนโทแม่ยิงมีเฮอเขาไงยิงชายมีเฮอเขา
เอาเจ๊บ่เจ๊บ่
จับโอเธอข้าน้อยมาพาเว้า จับเก้าเธอข้าน้อยมาพาจาเดินไทยเฮาเอ่ย สุนโหเธอข้าน้อยมาพาเว้า
อันนี้เป็นการเสี่ยงทายนะคะเสี่ยงทาย
เป็นเข้าเธอข้าน้อยมาพาจาไทยเฮา
เอาข้อเสข้อเส
ตามเธอไทยเฮาจังเอา เราเธอไทยเฮาจังจาเดือไทยเฮาเออ ที่บ้านไทยเฮากาเออที่เมืองไทยเฮาเออ ตามเธอไทยเฮาจังเอา เราเธอไทยเฮากาจังจาเดือไทยเฮา
ดีอยู่บ่เฮ้ยดีอยู่บ่
สามปีไทยเฮาเออ สี่เถิง ไทยเฮาเฮอมันเฮอไทยเฮา เอาละไผก็ได้ปานได้สามเพิงเต็มมือไทยเฮาสามหอสารักมีเฮอได้แทงสาแรงมีเฮอได้ปน ไทยเมืองบนก็เฮอคุณไปเชียงนา ไทยเมืองภาคก็เฮอคุณพาเชียงตอบได้ไทยเฮา เอาละไปก็ได้ปานได้สามเพิง สารักมีเฮอได้แทงสาแรงมีเฮอได้ปน เมืองบนก็เฮามาเด้อ มาดินไทยเฮา มาโหไทยเฮา เสียงนางน้อยกะปอนกะได้ยา นางธิดากะปอนกะได้แก่ มาฮอดแล้วอยู่ดีสู่คนใจไทยเฮาเอ้ย อันความเจ็บกะมีเฮอผัดเฮาได้ อันความไข้กะมีเฮอผัดเฮามีได้ไทยเฮาเอ้ย มื่นเป็นไม่เป็นเป้า มือเช้าก็เป็นไม่พันยันแดงใดให้เฮา เอาละไป เอาละไปแม่แก้วได้สามหอ บ้านเขาจังเธอ เธอให้เขาจัง คนไทยเฮา มามาดินไทยเฮา มาโหไทยเฮา เอาละหุ่นกะลงทางที่คอ เอาละหุ่น โหที่ตา หลวงนาหกกะที่เก้าทางที่ตา หลวงนาห้ากะที่เก้าทางที่ถูกใจไทยเฮา ละโคจะเชื่อน้อยมาพาเว้า ลำเก่าเสื้อผ้าน้อยมาพาจาใดให้เฮา เฮออยู่ดีก็มีแห่งพาสู่คน ค ฝนตกกาได้กิน
เฮจังสีสีบ้านเฮาจังเฮิง เฮจังสีสีเมืองเฮาจังเฮิง
ยามแดงไทยเฮาเฮอเว้านำเล่าไทยเฮาเฮอโมน ไทยเฮาไทยเฮาเฮอเว้าเด้ ผู้เฒ่าไทยเฮากะเฮอมาเด้อไทยเฮา
แค่ดงเดียวพัดบัวลำของโอ้ย มาแล้วก็ฟังเจ้าเว้า
มาอันเลิกกะเชอเจอผักอันนั้นในไทยเฮา ลงมาโฮมเซอร์ท่าเฮาทางทางงานมาโฮมเซอร์ไทยเฮาตังสามเมืองมีเฮอได้แกงแปดเมืองมีเฮอได้ เฮาหากินที่สะโกผักเอดัง เจ้าสร้างไทยเฮาเฮออยู่เฮาอยู่ไทยเฮาเฮอใด เฮาลาไปเล็บบ้านได้สามเมืองเล็บเมืองไทยเฮาสามหอสารักมีเฮอได้แทงสาแลมีเฮอได้ปม เล็บบ้านไทยเฮาเฮอ เล็บเมืองไทยเฮาเฮอหุ่งใดไทยเฮา เฮออยู่ดีกะมีแห่งปัจจุคงใดไทยเฮา เอาละไปจะได้บ้านได้ทำเมืองเล็บเมืองไทยเฮาสามหอ สารักไทยเฮา พันละบอ มาเป็นต่อผัดละไป สาธุการพ่อ เริ่มเริ่มมาเด้อไทยเฮา เอาละไปกะเล็บตานได้สามเอิมเล็บมือไทยเฮาสามพอ สลับใช้เฮามีเฮอแลบ สาแลบไทยเฮามีเฮอปนใดไทยเฮาเอ้ย เหตุแนวนี้กาชีบ้านผัดจังเอิมสีเมืองไทยเฮาจังหุ่ง มื่นเป็นไม้ผัดแกนเป้ามือเช้าเป็นไม้แกนแดง มีเหอได้เป็นเพศใต้มีเหอได้อายเพศเฮา ปันก็ได้ปัด เออได้ไปพ่อ อะไรพ่อก็เออผัดได้ตาได้
เอาเล็บมาเล็บ
หนึ่งที่หมดกาเชยมา เธอมาโฮมเธอพระโตผัดผ้าวายมาโฮมเชิงข้าวเฮาตา กินน้ำแดงไทยเฮาเฮอเว้า กินน้ำเหล้าเคอไทยเฮากะเฮอโมนในไทยเฮา เสียงนางน้อยกะเฮอป้อนกะได้งา นางสีดากะเฮอดมผัดดอกไม้ได้ไทยเฮา
มีเลยก็หินสันแน่นอน
สู้ใช่ไหม
อาลาที่ลงมาพระเจเน มาลาเป็นกะลงมาบัดเจพามาเจ พอพอของพันนี้ก็น่าหน่าย
นางเดากะไทยเฮากะเฮโมได้ไทยเฮา โอเค เสียงน้อยกะเฮดมกะได้งา นางสีดาเฮดมดอกอมได้ไทยเฮา ไปบ่ไป เออไปเฮเขาดมดอกไม้ อ่าเออไปเขาดมไปเขาดมอ่ะสุดแล้วไปเขาดมไปเลยยาวอย่างนี้ เป็นแนวนี้กาชีบ้านกาจังเฮอชีเฮอไทยเฮาจังเฮอ มานิ่งกาไทยเฮากาเฮอโนมาโฮไทยเฮาเฮอโม พอแล้วเศร้าเศร้าเฮอเฮอ เฮอไทยเฮาพอยาได้
จ้า อ่า เอาจำนี้ก็พอแล้ว
เอาจำพอก็พอแล้ว
น้องนางน้อยก็ผู้สมกาดอกงา สีดาผู้สมดอก
โอ้ยหอม
อะไร อ้าวการแสดงของอำเภอหนองสูงก็จบลงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ